ได้กินข้าวมาไหมเนาะวันนี้เนาะพร้อมกันหรือยังครับ พร้อมแล้วขอเสียงตบมือให้หมอจระเข้อีกสักครั้งหน่อยครับขอบพระคุณกับเสียงตบมือครับเป็นแรงเชียร์แรงใจให้หมอจระเข้พร้อมแล้วลองไปสาดน้ำขึ้นสู่ฟองกันสักหน่อยครับวันนี้คุณหมอ เป็นไงหมอ เย็นดี เอาสาดขึ้นมาเลยหมอเอ้ย ช่วงมองซ้าย หมอ มีแรงไหม เอาแรงๆกว่านี้หมอแรงๆกว่านี้ล่อสามไปเลยหมอเอ้ย ล่อสามเลยคุณหมอเอ้ย ด้านหลังมาด้านหลัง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  โอ้ยเปลี่ยนหมดแล้วครับท่านผู้ชม คุณหมอครับ ผมขอถามนะครับคุณหมอสาดน้ำขึ้นสู่ฟองครับเพราะอะไรครับบอกท่านผู้ชมกันหน่อยครับวันนี้ครับเพราะอะไรครับวันนี้ครับบอกท่านผู้ชมกันหน่อยครับวันนี้ครับ เพราะอะไรครับคุณหมอจ๋า เพราะอะไรครับคุณหมอครับวันนี้ครับ เพราะโอ้ ฮะ เบ้า เบ้านะครับพูดนะครับคุณหมอ เพราะอะไรครับคุณหมอจ๋า
เพราะจระเข้ชอบความชื้นแฉะครับ
เพราะจระเข้ชอบความชื้นแฉะนะครับโอ้โห คุณหมอชอบไหม
ไม่ชอบครับ
ทำไมครับ ขี้เกียจอาบน้ำหรือว่าขี้ค้านอาบน้ำนะครับโอ้ยคุณหมอเอ้ยก็พูดง่ายซะเหลือเกินเอามองซ้ายมองขวามองหน้ามองหลังมองหากระเทยหรือว่ามองหาสาวๆครับคุณหมอ
อาวุธคู่กายครับ
หาอาวุธคู่กายโอ้ยโว้ยหามาคุณหมอเอ้ย อยู่ตรงไหนครับอาวุธคู่กายของหมอจระเข้ นี่คืออะไรบอกท่านผู้ชมกันหน่อยครับวันนี้ครับ
ไม้ไผ่ลำน้อยๆเหี่ยวยาวๆครับ
ไม้ไผ่ลำน้อยๆเหี่ยวๆจานๆครับวันนี้ครับโอ้โห อะไรนะ
เหี่ยวยาว
ไม้ไผ่ลำน้อยๆใหญ่ๆยาวๆอะไรยาวครับ ไม้น้อยผมว่าจะอย่างอื่นยาวเอามาทำไงหมอ
เอามาปลุกจระเข้ครับ
เอามาปลุกจระเข้ปลุกแบบไหนจ๊ะ
แย่แบบนี้ครับ
หมอแย่แบบไหนนะเมื่อกี้นี้โอ้โหใจเย็นสิคุณหมอเอ้ยใจเย็นๆอย่าใจร้อนพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วเอาปลุกจระเข้กันหน่อยครับนี่ก็แพ้เลย อัพแม่นะแน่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  อัพแม่แน่แน่ คุณหมอจ๋าอย่าจันจ้าคุณหมออ่ะเห็นเลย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  ใช่หมอขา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 ดูไหม ดูครับโอ้โหคุณหมอเอ้ยระวังนะหมอจ๋าลากหายนะหมอจ๋า รายการนี้ครับมาปลุกจระเข้จากการรับรายการสกัดกันช่วงนี้มาเลยคุณหมอลากหางมาระวังอย่าสลับ ระวังระวัง คุณหมอเอ ขอโทษครับถือว่าเป็นน้ำมนต์จากหมอจระเข้แล้วกันท่านผู้ชมจ้ารายการนี้รับใช้หมอโอ้ โอ้ยฝั่งนี้กระจุยกระจายเลยระวังนะหมอระวังนะหมอระวังนะหมอจ๋าระวัง โอ้ โอ้ ยหมอ ระวังนะหมอเอ้ยบัดเกิด โอ้ขอบพระคุณและขอโทษครับถือว่าเป็นน้ำมนต์จากหมอจระเข้แล้วกันในค่ำคืนนี้ หมอเลย หมอเลย ขากลาง เป็นไงหมอ เปียกแล้ว เปียกหมดแล้วเปียกหมดแล้วนะครับขอเสียงตบมือหมอจระเข้นะครับเป็นการฝึกจระเข้ก็จากการหลับไหลกันซะก่อนครับในค่ำคืนนี้ครับยืดเส้นนะครับยืดสายกันซะก่อนครับในค่ำคืนนี้นะครับวันนี้ เอาละครับวันนี้ครับไม่เป็นการก็เสียเวลาครับเข้าสู่รายการแรกชุดแรกของค่ำคืนนี้ เอาครับรายการแรกชุดแรกของค่ำคืนนี้ครับคือรายการอะไรคุณหมอจ๋า จระเข้สวัสดีครับสวัสดีแบบไหนครับ
ผมจะใช้มือทั้ง5นิ้วยัดเข้าในปากจระเข้ครับ
จะใช้มือทั้ง5นิ้ว ยัดเข้าไปในดากจระเข้ครับวันนี้ครับโอ้โห ฮะ เข้าปากเข้าดากไม่ได้ทำไม เหม็นอะไร คุณหมอเอ้ยเอาละครับรายการนี้จระเข้สวัสดีครอกเขาได้สี่ฮัลโหลครับวันนี้ครับรายการแรกชุดแรกของค่ำวันนี้ คุณหมอจะใช้มือทั้ง5นิ้วยัดเข้าไปในปากจระเข้และจระเข้งับเสียงดังปั้งมือหมอขาดปุ๊ด
ไม่ขาดครับ
ฮะ บ่ขาด ถ้าขาดล่ะครับ ไปโรงพยาบาลนะครับคุณหมอก็พูดง่ายซะเหลือเกินโอ้โหรายการนี้ครับจระเข้สวัสดีครับก็ได้สี่ฮัลโหลพร้อมแล้วส่งเสียงส่งสัญญาณคุณหมอเอ้ยพร้อมหรือยังพร้อมแล้วครับโชว์ครับรายการนี้จระเข้สวัสดี
อย่ากัด
อย่ากัด
อย่างับ
อย่างับ โอ้โหขาดไหมหมอ
ไม่ขาด
ไม่ขาด เหมือนเดิมขอเสียงตบมือหมอจระเข้หน่อยครับโอ้โหรายการนี้ถ้าหมอ วันมอได้ไหมอีกครั้งเมื่อกี้นี้ก็ฟังได้ขวามือบอกว่ามองไม่ทัน มองไม่เห็นครับมองไม่ทันครับวันนี้ขออีกรอบรอบนี้ขอเสียงแบบว่าอาชีอาชีเสียงแบบว่าหล่อๆครับเหมือนกับได้เดียดได้ไหมคุณหมอจ๋าได้เนาะครับวันนี้ หมอจ๋า สั่งจระเข้อย่ากัดอย่างงับได้ไหมครับวันนี้
ได้ครับ
สั่งได้นะอย่าให้กัดนะกัดมาผมไม่เอานะ โรงพยาบาลเลยนะคุณหมอ <laughs> เอาดีๆคุณหมอจ๋า ฮึบเชื่อโอ้โหดูซะเกินขึ้นตัวนี้ เอาหมอจ๋า ผมขอถามหน่อย จระเข้ของคุณหมอก็มีชื่อหรือเปล่าครับ ชื่ออะไรครับ
น้องบัวลอยครับ
น้องบัวลอยมีนามสกุลไหมครับ
ไข่หวานครับ
ไข่หวานโอ้โห แล้วคุณหมอไข่อะไรจ๊ะ
ไข่เน่า
ไข่เน่านะครับเอามาแต่ไข่ลูกเขย แล้วอายุตอนนี้จระเข้ตัวนี้อายุกี่ปีกี่ขวบนะครับ
12 ปีหรือว่า12 ขวบครับ
12 ปีหรือว่า12 ขวบนะครับโตจระเข้ตัวนี้ โอ้โห ตัวใหญ่ซะเหลือเกินครับตัวนี้ครับ หนุ่มใหญ่เข้าใจสปอร์ตก็น้องบัวลอยไข่หวานแต่คุณหมอก็ไข่เน่านะครับหรือว่าไข่หังหัง รับรายการนี้ก็คุณหมอก็เอาดีๆครับผลเจ้าก็ผลฟันให้เรียบร้อยนะครับโอ้โหรายการนี้อันตรายกันเลยทีเดียวครับในค่ำคืนนี้นะครับคุณหมอจ๋าผลแค้วนะครับผลฟันให้เรียบร้อยครับพร้อมแล้วก็ส่งซิกนะครับส่งสัญญาณนะครับคุณหมอครับสั่งจระเข้อยู่นิ่งๆอยู่เฉยๆอย่ากัดอย่างงับครับวันนี้ครับจับตาดูให้ดีท่านผู้ชมจ๋ารายการนี้อันตรายครับวันนี้ครับ อันตรายกันเลยทีเดียวในค่ำคืนนี้ครับท่านผู้ชมจ๋าจระเข้สวัสดีครับก็ได้สี่ฮัลโหลครับวันนี้ครับอีกครั้งครับวันหมอครับ เอาดีๆครับผลจะครับผลฟันให้เรียบร้อยครับคุณหมอจ๋ารายการนี้อันตรายกันเลยทีเดียวครับในค่ำคืนนี้ครับคุณหมอจ๋าได้ครับผลเที่ยวครับผลฟันให้เรียบร้อย ดูฟันครับโอ้โหดูปากอากว้าง กว้างกว้าง อา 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 อากว้างเดี๋ยววันนี้พี่หมอจะให้กับใช่มา โอ้โห เอาดีๆครับรายการนี้ครับคุณหมอจ๋า รายการนี้ครับอันตรายนะครับจระเข้สวัสดีครับอีกครั้งครับวันหมอนะครับวันนี้คุณหมอจะสั่งจระเข้เขาอยู่นิ่งๆอยู่เฉยๆอย่ากัดอย่างงับจะสั่งได้ไหมสั่งได้หรือเปล่า ถ้าสั่งไม่ได้นะครับโอ้โหโรงพยาบาลนะครับคุณหมอจ๋า อันตรายนะครับคุณหมอจ๋าเอาดีๆครับวันนี้ครับ พร้อมแล้วก็ส่งซิกส่งสัญญาณพร้อมแล้วโชว์
อยู่นิ่งๆอยู่เฉยๆอย่ากัด
อยู่นิ่งๆอยู่เฉยๆอย่ากัด
อย่างับ
อย่างงับ ไม่งับโอ้ไม่งับไม่งับโอ้ขอเสียงตบมือหมอจระเข้หน่อยครับโอ้โหสั่งได้นะครับวันนี้คุณหมอ สั่งได้จริงไหม สั่งไปซื้อก๋วยเตี๋ยวได้ไหม
ไม่ได้
ทำไม
กัดดากไม่ขาด
โอ้โหการดักไหมคะโอ้ยคุณหมอเอ้ยเหมือนเดิมครับวันนี้ครับโอ้โหผ่านไปขั้นรายการนี้ แล้วไม่เป็นการก็เสียเวลาครับวันนี้ก็สู่รายการต่อไปชุดต่อไปรายการต่อไปรายการอะไรคุณหมอจ๋า ดึงลิ้นจระเข้โอ้โห รายการนี้ก็ดึงลิ้นจระเข้บางท่านบางคนก็ไม่รู้นะครับว่าจระเข้มีลิ้นกันไหมนะครับว่ามีลิ้นกันหรือเปล่านะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวนะครับคุณหมอจะดึงขึ้นมาให้ดูนะครับว่าลิ้นจระเข้เขาอยู่ตรงไหนเป็นอย่างไรครับท่านผู้ชมจ๋า รายการนี้ก็อันตรายนะครับ รายการนี้ก็ดึงลิ้นจระเข้ครับจระเข้ก็มีลิ้นนะครับเป็นผางผืดนะครับเล็กๆนะครับติดอยู่กับปากนะครับแต่ลิ้นจระเข้นะครับเรารู้รสชาตินะครับเหมือนกับคนเราไปได้นะครับเพราะเขาเป็นสัตว์ที่กินเนื้อกินอาหารสดๆนะครับเช่นโครงไก่นะครับเป็นที่หนึ่งนะครับ หรือว่าไก่ KFC นะครับยกให้คุณหมอนะครับวันนี้ <laughs> ดึงขึ้นมาคุณหมอ เพีย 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 บึดจำบึดเอาบึดจำบึดเอาเพียบึดจำบึดเอาบึดเอาโชว์ไข่แตกคุณหมอไอ้คุณหมอเอาเพีย รายการนี้ก็ดึงลิ้นจระเข้โชว์ครับท่านผู้ชมจ๋าจับตาดูให้ดีครับว่าลิ้นจระเข้จะยาวหรือว่าจะสั้นนะครับ ว่าเป็นแบบไหนครับวันนี้ครับ ดีๆครับผลเจ้าครับผลฟันให้เรียบร้อยครับคุณหมอจ๋าครับรายการนี้นะครับดึงลิ้นจระเข้โชว์ครับ ดีๆครับผลเจ้าครับผลฟันให้เรียบร้อยครับคุณหมอจ๋า เอาดีๆครับดูฟันครับคุณหมอจ๋าขอถามหน่อย ฟันจระเข้ของคุณหมอครับมีกี่ซี่ครับ 1 2 3 4กี่ซี่ครับ
66ครับ
66 ซี่นะครับท่านผู้ชมจ๋า คุณหนูคุณน้องก็ฟังไว้ดีๆนะครับเผื่อคุณครูถามนะครับจะได้ตอบถูกนะครับฟันจระเข้มี66ซี่นะครับ ดูฟันก็บอกก็ยาวปี๊ดเลยครับวันนี้ จระเข้ตัวนี้ครับโอ้โห เอาดีๆครับผลเจ้าครับผลฟันก็ไม่เรียบร้อยรายการนี้ดึงลิ้นจระเข้ถูกครับวันนี้ครับท่านผู้ชมจ๋า เอาดีๆครับวันนี้ครับผลเจ้าผลฟันให้เรียบร้อย รายการนี้อันตรายคุณหมอจ๋า ครับดีๆครับคุณหมอจ๋าครับผลเจ้าครับผลฟันให้เรียบร้อย โอ้ไปคะแนนของเรานะครับโอ้โห ภายในสนามของเราก็นะครับก็มีแอร์อย่างดีนะครับแอร์ธรรมชาตินะครับ ถ้าแอร์ไม่มาก็แอร์ใครแอร์มันก็ท่านผู้ชมจ๋าพัดบีๆเลยครับวันนี้ ร้อนจริงร้อนจริงนะ ประเทศไทยของเราก็ร้อนก็ร้อนนะ เอาดีๆครับนะคุณหมอจ๋าฝนเช้าก็ฝนฟันให้เรียบร้อย พร้อมแล้วก็ส่งซิกกับส่งสัญญาณครับคุณหมอจ๋าเขาดึงลิ้นจระเข้ชูครับรายการนี้อันตรายนะครับ จับตาดูให้ดีท่านผู้ชมจ๋าเริ่มอันตรายนะครับเริ่มหวาดเสียวนะครับขึ้นเรื่อยๆแล้วครับรายการของเราเลยครับ เอาดีๆครับเอาดีๆครับคุณหมอจ๋าครับฝนครับฝนฟันให้เรียบร้อยพร้อมแล้วก็ส่งสีกับส่งสัญญาณนะครับคุณหมอจ๋าใจเย็นครับเล่นกับจระเข้นะครับเล่นสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ ต้องใจเย็นครับท่านผู้ชมจ๋านะครับ รายการนี้ก็อันตรายนะครับ เอาดีๆครับคุณหมอจ๋าครับฝนเข้าก็ฝนฟันให้เรียบร้อยนะครับจะไปไหน สงสัยเห็นเด็กๆฝั่งนี้เขาอยากกินตับเด็กครับ โอ้ยสงสัยจะกินตับเด็ก เอาดีๆครับคุณหมอจ๋าฝนเช้าฝนฟันให้เรียบร้อยรายการนี้อันตรายหรือว่าอันตรายครับคุณหมอจ๋า เอาดีๆครับฝนเช้าครับฝนฟันให้เรียบร้อยรายการนี้อันตรายกันเลยทีเดียวครับในค่ำคืนนี้ เอาดีๆครับคุณหมอจ๋าฝนเช้าฝนฟันให้เรียบร้อย พร้อมแล้วก็ดึงขึ้นมาก็ลิ้นจระเข้อยู่ตรงไหนเป็นอย่างไรครับวันนี้ครับ คุณหมอจ๋าทำไมลิ้นจระเข้ทำไมถึงหย่อนยานครับ
ใช้งานบ่อยครับ
ใช้งานบ่อยใช้ทำอะไร
ใช้เลียครับ
ใช้เลียโอ้ยพี่โอ้ยใช้กินอาหารนะครับท่านผู้ชมมาจ๋าคุณหมอจ๋ากระตุกซ้ายหน่อยพี่กระตุกขวาหน่อยพี่กระตุกหน้าหน่อยกระตุกทีหน่อยพี่ เหมือนเดิมไหมหมอ เหมือนเดิมนะครับขอเสียงตบมือหมอจระเข้หน่อยครับ หมอ ขออีกครั้งได้ไหม มาฝั่งนี้บ้างเลยครับเมื่อกี้นี่ก็ฝั่งด้านนี้บอกว่ามองไม่เห็นมองไม่ทันขออีกรอบ วันหมอครับอีกครั้งนะท่านผู้ชมจ๋าดึงลิ้นจระเข้โชว์ครับ รายการนี้ก็อันตรายนะครับกันเลยทีเดียวครับไหนครับทีนี้ครับดึงลิ้นจระเข้โชว์ครับท่านผู้ชมจ๋าผลแค่ว